นี่จะเป็นคลิปอ่านหนังสือให้เพื่อนๆฟังนะคะ มาต่อเรื่องศาสนาแห่งจักรวาลของทันตแพทย์สมสุจิลา ตอนนี้เราจะมาตอนที่ 6 เรื่องของจักรวาลนะคะ จักรวาลกำเนิดขึ้นมาเมื่อประมาณ 15,000 ล้านปีที่แล้ว ก่อนการเกิดของจักรวาลไม่มีมวลสาร ช่องว่าง กาลเวลาไม่มีขนาด ไม่มีแสง ไม่มีอะไรเลย การระเบิดออกอย่างรุนแรงและรวดเร็วนี้ใช้เวลาเพียงเศษเสี้ยววินาที ขยายตัวด้วยความเร่งจนมีขนาดประมาณไม่ได้ในปัจจุบัน ระยะทางภายในจักรวาลวัดกันในระดับปีแสง ระยะทางที่แสงความเร็ว 300,000 กิโลเมตรต่อวินาที เดินทาง 1 ปี ดังนั้นจึงเป็นการยากมากที่จะอธิบายขนาดของจักรวาลให้กับคนทั่วไปเข้าใจได้ วิธีหนึ่งที่ใช้กันคือการเปรียบเทียบกับขนาดวัตถุและระยะทางที่เราวัดได้บนโลก ยกตัวอย่าง ถ้าย่อดวงอาทิตย์ให้มีขนาดเท่ากับลูกบาสเกตบอล วางอยู่บนแป้นบาสข้างหนึ่ง โลกของเราจะมีขนาดประมาณหัวเข็มหมุดที่อยู่ห่างออกไปบนแป้นบาสอีกฝั่งของสนาม ระยะห่างระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์คืออัตราส่วนนี้ และถ้าย่อดวงอาทิตย์ของเราให้มีขนาดเล็กลงมาเหลือประมาณลูกแก้ว ขนาดดาราจักรทางช้างเผือกก็จะเทียบเท่ากับพื้นที่บนโลกเราทั้งหมด แสดงให้เห็นถึงความใหญ่มหึมาของทางช้างเผือก ระบบสุริยะเราล่ะมีขนาดประมาณไหน ถ้าระบบสุริยะมีขนาดประมาณเกาะล้าน จะมีดวงอาทิตย์ขนาดเท่าลูกบาสอยู่กลางเกาะและดาวฤกษ์ดวงอื่นหรือระบบสุริยะอื่นที่ใกล้โลกเราที่สุดอยู่ห่างออกไปประมาณประเทศญี่ปุ่น เฉพาะในดาราจักรทางช้างเผือกมีระบบดาวแบบระบบสุริยะของเรา พระอาทิตย์อยู่ตรงกลาง ดาวเคราะห์โคจรรอบๆ ประมาณ 40,000 ล้านระบบ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลซึ่งรวบรวมโดยกล้องโทรทัศน์อวกาศ เคปเลอร์ชี้ว่าดาวเคราะห์ที่มีสภาพคล้ายโลก ซึ่งมนุษย์อาจไปตั้งถิ่นฐานและอาศัยเป็นบ้านแห่งที่สองในอนาคตได้นั้น น่าจะมีอยู่อย่างน้อยถึง 300 ล้านดวง <coughs> ในจักรวาลนี้ยังมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆ อีกมากที่เราไม่รู้จัก ปลาที่อยู่ในตู้จะไม่รู้สึกว่ามันถูกจองจำ และคิดว่าตู้ของมันคือจักรวาลทั้งหมด หารู้ไม่ว่ายังมีตู้ปลาอื่นๆ รวมไปถึงปลาในแม่น้ำ มหาสมุทรอีกมากมาย มนุษย์เราก็ไม่ต่างจากปลาในตู้ที่หลงคิดว่าโลกเป็นดาวดวงเดียวในจักรวาลที่มีสิ่งมีชีวิต งานวิจัยล่าสุดจากมหาวิทยาลัยนอตติงแฮมบอกไว้ว่าในจักรวาลมีดาราจักรหรือกาแล็กซี่ถึง 2 ล้านล้านดาราจักร ทางช้างเผือกคือ1ใน 2 ล้านล้านที่เฉพาะในมิติที่ 3 มีการคำนวณพบว่าจักรวาลมีถึง 11 มิติ ถ้าในอนาคตวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าจนถึงขนาดเข้าถึงมิติอื่นได้ จักรวาลที่เรารับรู้คงจะใหญ่กว่าปัจจุบันอีกมหาศาล ถ้าเทียบขนาดดาราจักรเท่ากับเมล็ดถั่วเหลือง จำนวนดาราจักรทั้งหมดในจักรวาลเราสามารถบรรจุในสนามศุภชลาศัย จากพื้นที่จรดที่นั่งชั้นสูงสุดอัดแน่น เต็มพื้นที่ทุกตารางนิ้วจนพูนเหนือสนาม นี่เฉพาะขนาดจักรวาลที่เรารู้ ไม่นับจักรวาลอื่นๆที่คาดกันว่าจะมีอีกนับไม่ถ้วน พระพุทธองค์จึงทรงจัดเรื่องของจักรวาลให้เป็น1ใน4ของอจินไตย คิดมากไปมีแต่จะฟุ้งซ่าน หาคำตอบไม่ได้ และอาจถึงขั้นเสียสติ ความสุขของมนุษย์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเดินทางไปได้ถึงขอบจักรวาล แต่เป็นการรู้ซึ้งถึงจักรวาลภายในจิตของตัวเองต่างหาก ถ้าดาราจักรในจักรวาลมีขนาดเท่าเมล็ดถั่วเหลือง ดาราจักรทั้งหมดในจักรวาลสามารถบรรจุในสนามศุภชลาศัยได้จนพูนสนามเลย